โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย
อันนี้เขาจะโชว์เป็นพิเศษ
ไปได้เลยครับ
เข้าไป โอ้ย ไป โป๊ะไป ยัดเข้าไป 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 โป๊ะ โป๊ะ จิ้ม โอ้ ยัดเข้าไป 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 ยัดไปยัดไป ยัดยัดโป๊ะโป๊ะ ปู้เว้ย
ไม่ต้องตกใจนะ เทรนเนอร์ผมเวลาสื่อเยอะก็จะโชว์
<laughs> ถึงว่ายิ้มตลอด
ได้ก็ได้ได้วันก็ได้
ยัดเว้ย ปักปัก ปักเข้าไป โอ้
ใครที่ไม่เห็นก็จะได้
ยัดเว้ย ยัดเว้ยปักไปปักไปปักไป ยัดเข้าไป ยัดไปยัดไปไปเว้ย ยัดเว้ย ยัดเว้ยปักปักไปปักไป ปักปัก เกาะซ้ายครับ น้องพานน้องพาน อู้เว้ย
ได้
ปังเข้าไป ปังเข้าไป วิ่งเข้าไป
หลับแล้ว
ปังเข้าไป ปังเข้าไป ปังปังไปปังไปโป๊ะ จึ๊กเข้าไป ปังเข้าไป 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 ปังปัง ปังเข้าไป ยับเว้ย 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 ปังเข้าไปสามผ่านไปแล้วปังเข้าไปปังเข้าไป ยัดเข้าไป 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 ปังเข้าไป ปังเข้าไป30 วิ ปังเข้าไป ปังเข้าไปปังเข้าไป ปังเข้าไป ปุ๊บ พุ่งเข้าไป ปังเข้าไป ปังเข้าไป พุ่งเข้าไป
โอเคพักครับ
เอาเดี๋ยวไป